ปลาอะไรอ่ะ
หวายอะสิ
อุ้ยสวาย
เดี๋ยวโอ้โห เอาไปพันนะสิ โอ้
โอ้โห เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นนะ เวท
โอ้นี่
อุ้ย อุ้ยสวาย
โอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อย่าดำอย่า อย่าดำ อย่าดำอย่า อย่า อย่าดำ
เวทเวทปะเวท
อย่าดำไป อย่าดำ
ชาดำ
อย่าดำขึ้นก่อน โอ้หันซ้ายแล้ว อย่าดำ อย่าดำขึ้น ยัง
เวทปะเวทปะเวท
ชาดำ
สวิงไหม
ชาดำ ชาดำ
น้ำก็ไม่ลึกแล้วน่ะ เบดเวท
โอ้โห น่าจะ6-7 โลน่าจะได้มั้ง มาแล้ววะ
หมุนไม่เข้าหมุนไม่เข้า
เดี๋ยวเข้าต่อ
อุ้ย
โอ้ยบิ๊กหวาย นี่หัว เฮ้ย
เข้าใต้ท้อง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพัน
มาทางนี้มาทางนี้ โอ้
อย่าดำไปอย่า เห็นไหม
ไม่เห็นเลย สวิง
ตัวเห็นไหม
เดี๋ยวมาแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ให้
มอง
ฮะ
เราตั้งกล้องไว้ มองขึ้นไปรับคันเบ็ดให้พ่อหน่อย
ได้
ขึ้นไปรับก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงกล้องจะลง
ไปรับคันเบ็ด นู้นไปรับฝั่งนู้น เอาขึ้นฝั่งนู้น
บิ๊กหวาย
ตาดำไป ตามมาถ่ายเร็ว
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย
โอ้ย ไง
เยี่ยม ถวายใหญ่ เอาขึ้นมา กิโลน่ะ 6-7 โล
เฮ้ย โอ้โห โอ้ ผลงาน
เยี่ยม
ภาพนิ่งนะ